สวัสดีครับ มาถึงเรื่อง volume ครับ ในกรณีที่ ไอตัว volume ครับ volume สูงก็คือไม่ได้บ่งบอกว่าราคาจะวิ่งขึ้นหรือวิ่งลง volume ต่ำก็เช่นกันครับใช้ใน การวิเคราะห์สำหรับ เวลาราคาทะลุเพื่อหาจุดอ้างอิงครับผม เมื่อราคามีการปรับตัวจากจุดจุดหนึ่งขึ้นไปจุดจุดหนึ่ง volume ก็ต้องสูงตาม พอมี volume สูงตามนั่นก็หมายถึงจำนวนเม่าครับที่เข้ามา เกาะกับราคาในโซนนั้นครับผม แล้วก็ปกติแล้วเมื่อเราตามราคาขึ้นไปราคาก็มักจะนิ่งครับ ซึ่ง volume ก็จะมีการลดหลั่นลงไปครับตามระดับราคา ในส่วนนั้นครับ แล้วก็คนที่ตามราคาขึ้นไปนั้น จะดูได้ครับว่ามีจำนวนมากหรือน้อยก็ดูจาก volume ครับ ปกติแล้วราคาที่ ตามราคาที่ นักเก็งกำไรตามขึ้นไปแล้วก็คือ จะมักไปต่อได้ไม่ค่อยไกลครับผมคือ ราคาจะมักปรับตัวลงในภายหลังเพราะว่าสวนทางกับคนส่วนใหญ่ครับ โดยมาสังเกตกันครับเรื่อง ครับเวลาราคาวิ่งขึ้นไปครับ volume ก็จะสูงครับผมแล้วก็ ราคาก็จะนิ่งช่วง volume ที่สูงก็คือ มีนักลงทุนเข้ามาเก็งกำไรอยู่เยอะซึ่งรูปแบบที่มันจะเกิดก็จะเป็นน่าจะเป็นรูปแบบขาขึ้นครับเพราะว่าราคามันเคยขึ้นมาก่อน ต่อไปก็คือ ตรงนี้ก็จะทำแท่งเทียนเป็นชุดขาขึ้นด้วยจากนั้นพอมี volume เข้ามาราคาก็มักจะนิ่งเพราะว่า รายใหญ่เขา ไม่ต้องการให้รายย่อยตามราคาขึ้นไปครับผมจากนั้นก็จะมีการทุบ เก็บของลงมาโดยครับในกรณีขาขึ้น volume ที่สูงขึ้นไปนั่นคือมีจำนวนครับมี นักเก็งกำไรครับมารับระดับราคาในทุกราคาเลยครับผมดังนั้น ตรงชุดแท่งเทียนนี้ก็จะเป็นจุดอ้างอิงว่า ครับผมนักเก็งกำไรนั้นตามราคาขึ้นไป แล้วก็สามารถตามราคานั้นทันด้วยเพราะว่า ราคานั้นชะลอราวๆ 4-5 ชั่วโมงก่อนที่จะ ทะลุแนวต้านขึ้นไปซึ่งทุกคนก็น่าจะรู้ว่ามันจะขึ้นไปแบบนั้นครับผมดังนั้นจึงเกิดการเก็งกำไรเพื่อกินส่วนต่างในส่วนด้านบนครับผมแล้วก็คนที่ ตามราคาตรงส่วนนี้ไม่ทันเขาก็ไปสามารถตามด้านบนครับผมเพราะว่า แนวต้านก็กลายเป็นแนวรับไปด้วย จากนั้นเมื่อทุกคนหลั่งไหลเข้ามาในตลาดแล้วราคาก็จะปรับตัวลงเองครับผมโดยไม่มีสัญญาณอะไรเลย ค่อยๆปรับตัวลงหรือจะปรับตัวลงแรงๆก็ได้เพื่อเก็บเอาของที่โซนด้านบนครับขายทิ้งลงมาครับเพื่อจะดันราคาต่อ ในเมื่อปรับตัวลงมาแรงๆแล้วโวลุ่มที่สูงขึ้นก็ไม่ได้แปลว่า เป็นโวลุ่มการซื้อกลับครับผมเป็นโวลุ่มที่กลุ่มด้านบนขาดทุนแล้วก็ยอมขายขาดทุนให้ ครับกลุ่มของรายใหญ่ครับซื้อกลับ นั่นก็คือ รายใหญ่จะซื้อได้ที่ราคาต่ำมากๆครับผม จากนั้น ราคาก็จะมีการ rebound กลับขึ้นมาครับผม แล้วก็จะเข้าสู่ภาวะต่อไปนั่นก็คือ เวลาครับ เวลาเม่าเข้ามาเกาะ โซนเดิมๆ ตรงเนี้ยที่ว่าราคามันลงไม่ได้แล้ว ซึ่งทำปฏิกิริยากับแนวรับที่มันเป็นเลข0ครับ เป็นเลขตัวกลมๆครับ 1310 ประมาณนี้ ซึ่งตรงนี้ก็จะเป็นจุดแนวรับที่เขาให้ จากนั้นพอมีเม่าตามเข้ามาเยอะๆแล้ว ราคาก็จะ ขึ้นไม่ค่อยได้ครับผม ราคาก็จะ มีการวกกลับที่เดิม ซึ่งการวกกลับอาจจะเป็นโวลุ่มต่ำ หรือไม่ต่ำก็ได้ครับ แต่ถ้าเป็นโวลุ่มต่ำนั่นก็คือ มีรายใหญ่ทำราคาครับผม ส่วน เรื่องโวลุ่มจุดสังเกตก็คือ จะมี จุดสังเกตนิดๆหน่อยๆนะครับ ก็คือรูปแบบที่ครับ รูปแบบที่ทุกคนนั้น คาดการณ์ครับ คาดการณ์อย่างสุดโต่งหรือว่า มีการคาดการณ์ว่า ราคาจะทะลุแนวต้านขึ้นไปแล้ว ทีนี้ถ้ามีโวลุ่มสูงแถบๆนั้นก็ นึกได้เลยครับว่า มีกลุ่มครับมีกลุ่มนักเก็งกำไรหรือแมงเม่าเข้ามาในตลาดมาก จากนั้นราคามันก็มักจะไปได้ไม่ค่อยไกลครับผม แล้วก็รูปแบบที่ทำฐาน รูปแบบที่ มีลีลามากๆ นั่นก็คือ จะมักไปได้ไม่ค่อยไกลครับ ส่วนรูปแบบที่ไม่ค่อยมีลีลานะก็คือการทำราคาของรายใหญ่หรือ พอจะขึ้นก็ขึ้นเลยครับ ขึ้นแบบว่า รายย่อยครับที่ขาดทุนมาไม่กล้าตามราคาครับผม ส่วนตัวสรุปของโวลุ่มก็คือ ครับดูโวลุ่มที่แปลกๆครับเป็นหลัก นั่นก็คือโวลุ่มที่มีครับยอดสูงๆครับในแต่ละกรณีแล้วก็ หาจุดอ้างอิงครับผม แล้วก็โวลุ่มต่ำๆในกรณีราคาวิ่งสูงๆอย่างเงี้ยก็คือ มันรายย่อยจะรู้สึกว่ามันสูงเกินไป ซึ่งพอเขารู้สึกว่ามันสูงเกินไปราคามันก็จะสูงได้อีกครับ ส่วนในกรณีที่ต่ำเวลา โวลุ่ม ต่ำๆครับผมในกรณีที่ราคาเคยลงมาแล้วครับมันก็จะลงได้อีกลงแรงกว่าเดิมโดยวอลุ่มต่ำๆครับเพราะว่า ถ้าจะซื้อกลับมันก็สวนทางกับคนทำราคาครับคนทำราคาต้องการราคาต่ำครับมากกว่าที่จะ ต้องการซื้อ ราคาต่ำไปขายสูงๆครับผม